สวัสดีค่ะ วันนี้นำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคนละครึ่งเฟส 4 มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังและรับชมกันนะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ค่ะ กดยืนยันสิทธิ์วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน มีเฮนะคะ บอกว่ามีรับเงินเพิ่มค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 มีมติว่าที่ประชุมเห็นชอบให้เลื่อนเวลาโครงการนะคะ ให้เร็วขึ้นมาจากเดิมที่กำหนดไว้เนี่ยเมื่อในวันที่ 1 มีนาคม 2565 แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นเร็วขึ้นนะคะ เป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะ รายละเอียดนะคะ ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยสามารถกดยืนยันรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูล ไม่ต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ไม่ต้องทำใหม่นั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่การให้สิทธิ์โดยอัตโนมัติ หมายความว่าคนที่เคยใช้อยู่แล้วต้องไปกดรับสิทธิ์นะคะ ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งโครงการนี้ได้นะคะ ในเฟสที่ 4 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่ 4 จะต้องไปกดยืนยันสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ด้วยค่ะ ถึงจะใช้สิทธิ์ได้ นอกจากนี้จะมีการช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน รวมถึงกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟน โดยจะเติมเงินเข้าไปเพื่อช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายค่ะ เพื่อให้คนไทยทุกกลุ่มเนี่ยได้รับความช่วยเหลือโดยไม่ตกบกพร่องนะคะ ไม่ตกหล่นตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้เริ่มกดยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงเดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ ทำการตรวจสอบข้อมูลและประเมินว่าจะเริ่มใช้จ่ายเงินได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยขั้นตอนจากนี้จะต้องนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ที่มีนายดนุชาพิทยานันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ วงเล็บ สสช.ค่ะ เป็นประธานเพื่อพิจารณางบประมาณที่จะใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก่อนจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.พิจารณาเป็นลำดับถัดไปค่ะ โดยในเบื้องต้นจะเปิดให้ยืนยันสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส4ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ ก็คือกลางเดือนหน้านั่นเองค่ะ เพื่อเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ แล้วก็คาดว่าวงเงินที่จะใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทค่ะ ระยะเวลาการใช้จ่ายประมาณ 2-3 เดือนนะคะ โดยผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องกดเพื่อยืนยันรับสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่ให้สิทธิ์โดยอัตโนมัตินั่นเอง ส่วนเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน กลุ่มเปราะบาง คาดว่าวงเงินนะคะจะได้อยู่ที่ 500 ถึง 100 บาทค่ะ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเรื่องโครงการคนละครึ่งมาฝากทุกๆท่านนะคะ ฝากทุกท่านกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับด้าน การเงินต่างๆ โครงการต่างๆของรัฐบาลนะคะ ที่ช่องนี้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ